修道五十關ใครฤาจะกรำตนพ้นผ่าน ห้าสิบ ด่าน การบำเพ็ญธรรม สี่ ด่านแก้กรรม ด่านแก้กรรม พระโอวาทพระพุทธจี้กง แน่นอนปัญหาต่างๆ มนุษย์เราเวลาทุกข์หรือประสบ มักจะไม่หันมามองและพิจารณาปัญหาและความทุกข์เหล่านั้นว่ามันเกิดขึ้นจากอะไร และอะไรที่เป็นสาเหตุแห่งทุกข์ เรารู้จักคำว่าต้นเหตุผลกรรม เจ้าก็คงจะไม่เข้าใจอยู่ดี วันนี้อาจารย์อยากจะบอกกับพวกเจ้าว่า มนุษย์หากกระทำความดีสะสมบุญเอาไว้เป็นเสบียง บุญกุศลเหล่านั้นจะนำพาความสุขสวัสดีมาให้แก่ชีวิต แต่หากเรากระทำกรรมไม่ดี ผลของกรรมก็ต้องออกมาในรูปของความทุกข์นั่นเอง หลายคนคิดว่าหากโชคไม่ดี ดวงไม่ดี ไม่มีงานทำ ไม่มีเงินใช้ แล้วตามหาคนที่มาแก้กรรมให้กับเรา ไม่ว่าหมอดู หรือร่างทรงตามสำนักต่างๆ เจ้าแน่ใจแล้วหรือว่านั่นคือการออกจากทุกข์ เสียทั้งเงิน เสียทั้งสติ ผลที่ได้ก็ไม่เปลี่ยนแปลง หากคิดย้อนดูตัวเราเองสักนิด ว่ากรรมของเรา เราต้องตั้งสติ แล้วใช้ปัญญา หาทางออก เช่น เป็นหนี้สินรุงรัง ถามว่า เพราะอะไรถึงเป็นหนี้ เพราะเราเกิดกิเลสใช่หรือไม่ ความอยากได้อยากมีทำให้เราพบกับความหายนะ หาเงินไม่ทันใช้หนี้ เขาก็มายึดเอาไปหมด แล้วเจ้าเหลืออะไร เหลือชีวิตที่ต้องใช้หนี้อย่างเดียวเท่านั้น หากเราตั้งสติว่าเราจะอดทน สู้กับปัญหา ลงมือทำมาหากิน ประหยัด อดออม เจียดเงินให้ได้เป็นส่วนๆ หนี้ค่าบ้าน หนี้ค่ารถ หนี้ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่านมลูก ถึงแม้เจียดแล้ว มันออกมาเหลือนิดเดียว ก็ยังดีกว่าไม่ได้ใช้หนี้ให้เขาเลย มันก็จะยิ่งเพิ่มดอกทวีคูณ กลายเป็นหนี้ก้อนใหญ่ได้ ถามว่าเราไปหาหมอดู แล้วหมอดูใช้หนี้ให้เราไหม เจ้าอย่ามัวหลงงมงายอยู่อีกเลย แก้กรรมต้องแก้ด้วยตัวเอง มิใช่เที่ยวไปไหว้วาน ให้ผู้อื่นมาช่วย แก้ไขเข้าใจหรือไม่